เอาละครับทุกคนในวันนี้นะครับจะมาพบกับ Brotato กันอีกนะครับมันฝรั่งแบบพันโหดกันเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นกับสายตัวนี้แหละครับมันฝรั่ง Engineer นะครับ หรือมันฝรั่งนักวิศวะนั่นเองและความสามารถของตัวนี้นะครับจะบวก Engineering เนี่ยจำนวนสิบนะและทุกครั้งที่อัพค่า Engineer เนี่ยเราจะได้เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อเราเกิดมานะเราจะได้ประแจเนี่ยมาหนึ่งอันด้วยกันเป็นอาวุธที่ใช้สร้างป้อมปืนนะครับแต่ว่า damage ของตัวเราเนี่ยจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าและตัวนี้นะครับเราจะมาเล่นในสายของป้อมปืนนะ ให้ใช้อาวุธหลักเนี่ยก็คือตัวประแจ ซึ่งตัวเนี้ยจะสร้างมาเป็นป้อมปืนนะครับและยิ่งเราอัปเดตตัวประแจมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยป้อมปืนเราก็ยิ่งโหดมากขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้วเราจะไปเล่นในระดับของ Danger ห้ากันนะครับระดับที่โหดที่สุดของเกมนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราเกิดมานะจะมีประแจติดตัวเนี่ยหนึ่งอัน และประแจอีกหนึ่งอันนะครับจากการที่เราเลือกมาตอนต้นเกมนั่นเองครับ นี่จะสร้างป้อมปืนมาสองป้อมแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆแบบว่าสร้างทรัพยากรเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะให้ป้อมปืนเนี่ยมันช่วยยิงนะครับ แล้วเราจะไม่ห่างจากตรงนี้ไปเลย มาถึงเวลาการอัพ status นะครับอัพ Harvard ไปก่อน แล้วเราซื้อ item นะครับ เพิ่มค่าประสบการณ์นะครับเราซื้อประแจเพิ่มหนึ่งอัน เก็บตัวแว่นเอาไว้นะครับเพราะว่าตังค์ไม่พอตอนนี้เราจะมีประแจทั้งหมดสี่อันนะครับเนี่ยให้ล่อ monster น่ะมาตรงที่ป้อมปืนของเราแบบนี้นะ เพราะว่าลำพัง damage ของเราเองเนี่ยมันยังไม่พอที่จะฆ่า monster นะครับ อืมแล้วก็หมดเวลา อัพไปหนึ่งเลเวล เราต้องเน้นค่า Harvard ด้วยนะเพราะว่าจะทำให้เราเก็บเกี่ยวแต้มเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ อ่าเราต้องซื้อประแจเนี่ยให้เยอะที่สุดเลย และปัจจัยสำคัญที่เราจะชนะในระดับ Danger ห้าได้นะครับ ต้องอัพตัวประแจเนี่ยไปขั้นสูงสุดนะแล้วป้อมปืนของเราเนี่ยจะยิงเป็นลูกระเบิดนั่นเองครับ มาตีไปก่อนครับเก็บต้นไม้เพิ่ม ให้ป้อมปืนยิงให้หมดเข้ามาเลย ตอนนี้ damage ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆอ่าตอนนี้อัพสองเลเวลนะ เราซื้อไอ้ตัว item ที่มันเพิ่มค่าประสบการณ์ด้วยนะครับทำให้เลเวลเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หมดเวลา wave ที่สาม ต้องไปหา status ที่มันเหมาะสมกับตัวเรานะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆก่อน เอาเป็น Harvard แปดโหตอนนี้เรามี Harvard แบบเยอะมากๆแล้วก็ซื้อ item ที่เพิ่มจำนวน Monster Alien ด้วยนะครับ มีป้อมปืนทั้งหมดห้าอันแล้วนะ และจากการทดลองเล่นมา ยี่สิบ กว่ารอบนะครับกว่าจะผ่านระดับ Danger ห้าเนี่ย การอัพ status ของตัวเราเนี่ยจะต้องมีค่า Harvard เก็บเกี่ยวเยอะๆนะครับจะได้มีตังค์ซื้อ item แล้วก็จะต้องเพิ่มค่าหลบหลีกกับอัตราการ regen เลือดด้วยนะครับ แล้วเลือดของเราเนี่ยจะต้องมีประมาณหนึ่งร้อยบวกนะมันถึงจะแบบว่ารอดชีวิตไปได้นะครับเพราะว่าระดับเนี้ยมันตีแรงจัดๆมารอบนี้ได้สองเลเวลนะทุกคน ได้ไอเทมมาหนึ่งฟรีขายครับ อย่าลืมอัพค่า Engineer ด้วยนะครับแล้วก็อัพ dodge นะครับอัตราการหลบหลีก นี่ต้องซื้อไอเทมที่มันบวก Engineer ด้วยนะ ยิ่งค่า Engineer เยอะเนี่ยป้อมปืนของเราก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ถึงใน wave ที่ห้าแล้วนะครับโหเอเลี่ยนมันยังแบบไม่ค่อยแข็งมากเท่าไหร่ แต่มันจะไปเริ่มโหดตอน wave เจ็ดนะทุกคน นะครับมีค่า Harvard เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจำเป็นที่จะใช้การซื้อไอเทมในเยอะนะต้องเก็บตังค์เยอะๆจากร้านค้าเนี่ยไปซื้อให้เยอะที่สุด เอ้ยเก็บตังค์จากการฆ่า monster พูดผิดพูดถูกแล้ว ลำพัง damage ตัวเราเองเนี่ยมันตีเบามากเลยนะครับ นี่ดูดิตีไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน อุ้ยโอ้ ลดไปเยอะเลยครับหืมมันเสี่ยงไม่ได้ ความยากระดับนี้มันโหดของจริง นี่เพิ่ม เอช พี ไปเลยครับเก้าแล้วก็เพิ่มวิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วมันก็จำเป็นสำหรับเรานะครับเอาไว้วิ่งหนี แล้วก็เลือกไอเทมต่อไปหาประแจอ่าได้ครบแล้วหกอันครับ ต้องหาประแจให้มันเยอะที่สุดนะครับนี่อันนี้ล็อกไว้ก่อนเพราะว่าตังค์เราหมดแล้วฮะ ในรอบนี้เราจะไม่ใช้การดูดเลือดนะทุกคนเราจะใช้อัตราการเพิ่มเลือดแทนนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ย damage น้อยมันจะดูดเลือดไม่ค่อยเข้านะ โอเคมีหกป้อมครับ ช่วยได้เยอะ wave ที่หกยังง่ายๆอยู่นะครับนี่ครับเอาประแจฟาดเลยครับ ตอนนี้ยังพอได้นะเอาประแจฟาดมันตายอยู่ <laughs> ล่อมันเข้ามา เข้ามาในดงสังหารของเรา โอเคเก็บเงินได้แล้วร้อยหนึ่ง จัดการเข้าไปครับ ใครอยากลองเล่นตัวนี้นะครับไปลองเล่นกันได้นะสาย Engineer เนี่ย มันก็สนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคน ได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบอัพมาหนึ่งเลเวลจบที่ wave หกแล้วนะครับ โอ้เงินสองร้อย เราเลือก status Harvard สิบโอเค ประแจหนึ่งอัน อ่าอันนี้ เป็นป้อม heal นะครับ ป้อม heal ก็จำเป็นนะ ถ้าเราเจอป้อมตัวไหนเนี่ยเราซื้อไปได้เลยนะครับมันจะเป็นกำลังหลักของเรา โอเคตังค์หมดแล้ว <laughs> ตอนนี้อัพเป็นประแจสีฟ้ามาสองอันนะครับ ประแจสีฟ้ามันจะยิงเป็นปืนพ่นไฟแบบนี้นะทุกคนเนี่ย เห็นไหมครับปูดปูด มาถึงไอ wave เจ็ดมันจะเป็นไอ wave เอเลี่ยนไข่นะครับ โอ้เราต้องรีบทำร้ายตัวโคคูนไข่เนี่ยให้มันตายเร็วๆนะครับเพราะว่า มันมีพลังชีวิตที่อึดจัดๆมา เอาไฟไปเผามันเลย เอเลี่ยนมันแพ้ไฟนะครับ อ่า แล้วไฟตัวนี้นะมันจะทำให้โดนตัวอื่นเหมือนกันนะเนี่ยแบบโดนเป็นแบบกลุ่มๆเลยครับ มีเอฟเฟกต์ไฟเผานะ วิไข่สองอันตีไม่ทัน <laughs> เลือดเราแค่สี่สิบ ตอนนี้อัตราการหลบหลีกเรามันยังน้อยอยู่นะมันยังหลบไม่ค่อยได้อะได้มาสองเลเวลนะครับ โอเค สองเลเวลถือว่าโอเคอุ้ยได้แท็กเตอร์มาอันหนึ่งครับโหบวกฮาวเวิร์ดเยอะเลยแบบเนี้ย ฮาวเวิร์ดอีกสิบนะครับ แล้วเพิ่มอัตราการหลบหลีกอีกหก เราก็ซื้อป้อมปืน heal ไปหนึ่งอันนะ อุ้ยมีป้อมปืน heal อีกอันหนึ่ง โอเคครับเก็บเอาไว้เลยได้ธงขาวนะครับ ธงขาวจะบวกอัตราการเก็บเกี่ยวห้านะครับแต่ว่าลดจำนวนเอเลี่ยนเนี่ยห้าเหมือนกันนะ ได้ป้อม heal มาหนึ่งอันนะครับ อุ้ยเป็น wave ที่แปดแล้วทุกคน นี่ครับเราจะล่อไอเอเลี่ยนบิ๊กเบิ้มเข้าไปใน ดงสังหารของเราครับดงป้อมปืน โอ้โห คือเฉียวทีนึงนี่เราแทบตายถ้าเราโดนเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> มันสายแบบปะทะสายปะแทก สายกระแทกไอตัวแบบเขาควาย ควายมันชอบขวิดนะครับดู เอเลี่ยนควายครับ ต้องอาศัยให้ป้อม heal ของเราเนี่ยช่วยเติมเลือดด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห มันเริ่มชุลมุนแล้ว wave แปดอะ นี่ครับระดับความยากสุดท้ายมันจะแบบเดือดแบบเนี้ยทุกคน และป้อมปืนของเรามันยังไม่โหดพอด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องหาประแจเนี่ยมาเสริม หุ้ยฮาวเวอร์สิบ เลนสี่เอาไหนดี โอเค ดอทเก้าครับ เก็บดอทเก้าไปก่อนนะครับ อัพป้อมฮิล ธงขาว อันนี้จะช่วยทำให้ระเบิดเนี่ยไซส์ใหญ่มากขึ้นนะ จำเป็นกับป้อมปืนสุดท้ายของเรานะครับที่ยิงเป็นลูกกระสุนระเบิดครับ เดี๋ยวเราล็อกเอาไว้ก่อนเผื่อว่าเราจะต้องใช้ในตอนสุดท้ายนะครับ wave ที่เก้า และ wave ที่เก้านั้นเป็น wave ที่สำคัญที่สุดเลยนะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยตั้งตัวได้เร็วมากๆครับ คือ wave นี้มันจะเป็น monster ระดับอ่อนนะแต่ว่าจำนวนเยอะ ถ้าใครเล่นมาถึง wave นี้นะครับเราจะต้องรีบเคลียร์ให้หมดเพราะว่าเราจะได้ตังค์เนี่ยไปตั้งตัวเยอะมากๆนะครับ โอ้เริ่มหลบได้แล้ว มีป้อมฮิลสองอันเนี่ยสบายขึ้นเยอะ <laughs> วิ่งวนๆอยู่ตรงป้อมนี่แหละให้มันช่วยเติมเลือดให้เรา มา wave ที่เก้าโอ้โหดูความเยอะครับ ต้องรีบอัพป้อมปืนนะครับ มันเยอะจนเกมกระตุกนะครับบางที <laughs> ยิงเข้าไปยิงเข้าไปลูกโอเค เติมเลือดมาสี่ ตอนนี้เรามีเลือดอยู่ที่สี่สิบหกนะครับโอ้โห ตาต้องแบบมีสมาธิจัดๆครับเล่นเกมเนี่ย ได้มาสองเลเวลตังห้าร้อยนะครับ อ่า เพิ่ม max เอช พี อีกห้า แล้วเราเลือกเป็นการ regen เลือดนะครับ วิ่งเก้าวิ่งเร็วมากๆเลยตอนนี้ อันนี้ Eye Surgery นะครับทำให้อัตราการ burn เนี่ยไวมากขึ้น วิได้ Alien Magic ด้วย Alien Magic ก็ดีนะ บวกเลือดแปดแล้วก็อัตราการเพิ่มเลือดอีกสามนะครับ แต่ว่าลดโชคลาภเนี่ย ไปสามเหมือนกันนะครับ มาเริ่มเป็นดงป้อมปืนแล้ว มีประแจสีฟ้าทั้งหมดสี่อันแล้วนะครับ โอ้อันนี้คือดงปืนไฟ wave สิบก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนมันยังไม่โหดมาก ครับ มันเก็บ แบบว่าเก็บเงินได้เยอะอยู่นะ wave เนี่ย นี่โอ้โหไปไม่ถึงต้นไม้เลย <laughs> คือแทบจะออกจากวงป้อมปืนของเราเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย มา ลบ ตีเข้าไป เหมือนเราต้องตั้งรับอยู่ที่บ้านของเราอะ โอ้โห เราไปเพิ่มอัตราการเกิดเอเลี่ยนด้วยแหละ เพราะว่าเราอยากได้เงินเยอะๆไง ล้อมเข้ามาล้อมเข้ามาแล้วก็เผามัน โอเค อีกสิบวิจะหมดแล้วอุ้ยได้ตังค์เยอะมากครับ ได้มาสามร้อยกว่าแล้วนะ มาแล้วครับ burn เข้าไป burn เข้าไป ได้กล่องของขวัญมาสองอัน เราไปลุ้นกันนะครับว่าได้ item อะไร อุ้ยได้ armor ครับ บวก เอช พี ห้า แล้วก็ได้เม่น ขายแล้วกันเม่นน่ะ เพิ่มค่า Engineer สามนะครับ แล้วเพิ่มเลือดอีกห้า มี Alien Magic โอ้โห เพิ่มเลือดรัวๆเลยตอนเนี้ย อ่า ได้ประแจม่วงแล้วนะ เป็นป้อมปืนระดับสามนะ เพิ่มใบ lucky นะครับ เพิ่มโชคลาภ มันจะทำให้เราได้ซื้อ item เนี่ยดีๆเยอะขึ้นนะ สำหรับไอ้ตัวประแจม่วงนะครับ มันจะสร้างป้อมปืนที่ยิงเป็นเลเซอร์ออกมาแบบนี้เลย ซึ่งแบบแรงมากๆ โหเนี่ยยิงไอ้ตัวเอเลี่ยนเกาะเนี่ยทะลุเลยนะครับ โอ้โห wave นี้ไอ้ตัวที่เราต้องระวังคือไอ้ตัวเอเลี่ยนเกาะกระดูกเนี่ยมันเข้ามาประชิดเรา แล้วมันก็จะจี้ลดเลือดเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะ โอ้ยเนี่ยครับ มันจะมาประชิดแล้วมันก็พุ่งใส่เรา คือถ้า speed การวิ่งหนีของเราน้อยเนี่ย มันจะทำให้เราแบบตายง่ายๆเลย โอ้หลบไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับ เริ่มเดือด เริ่มเดือด ไปมาไอตัวเกาะ เผามันไป ยังไม่ได้ป้อมปืนระเบิดเลยอะ ถ้าได้ป้อมปืนระเบิดนี่เคลียร์แป๊บเดียวหมดเป็นแบบช่วงๆเลยครับ หกวิอดทนไว้ ตอนนี้มี max เลือดที่เจ็ดสิบสองแล้ว พอรับ damage ได้มากขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ได้ Engineer สอง อ่า อัพเลือดไปอีกหก เพิ่มค่า Engineer นะครับ แล้วเพิ่ม regen เลือดสองกองไฟ ได้ประแจฟ้ามาอีกอันนึง ตอนนี้เป็นประแจม่วงสองอันแล้วครับ โอ้ปืนเลเซอร์ ป้อมปืนเลเซอร์ทั้งหมดสองป้อม คือแก๊งป้อมปืนของเราเนี่ยมันเริ่มดูเดือดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะใกล้ทำเป็นป้อมปืนระเบิดได้แล้วนะครับ ต้องเอาม่วงสองอันมารวมกันนะครับ จะได้เป็นสีแดงแล้วก็เป็นป้อมระเบิด อุ้ย เดี๋ยวขอหายใจก่อน มันมันโอ้โหมันวิ่งชน ไปโกรธเกลียดอะไรมา มันแบบโอ้โหรุมเราไม่หยุดเลยครับ มาจากทุกทิศทาง สร้างต้นไม้ก่อน ดีนะอัตราการหลบหลีกเราเยอะ ตอนนี้เรายังไม่เจอไอ้พวก mini boss เลยนะครับ มาถึง wave ที่สิบสองแล้วเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะเจอมันตั้งแต่ wave ที่สิบเอ็ดนะครับ บางทีก็มา wave สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย มารัวๆก็มีนะครับ โอ้ย แต่อันนี้ไม่เจอ mini boss ก็เดือดเอาเรื่อง ได้เงินมาสี่ร้อย อัพไปสองเลเวล อันนี้ขายนะครับ ไม่จำเป็น หุยเพิ่มเลือดเก้าโอ้โห เฮ้ยนี่ไง ประแจม่วง โอ้โห ได้ประแจแดงมาแล้วอันนึง ซื้อขนมเค้กไปนะครับ อันนี้ power generator โอ้จำเป็นต้องซื้อเลยตัวเนี้ย ไปครับ มีประแจอีกอันนึงก็ล็อกเอาไว้ก่อน wave ที่สิบสาม อ่า ไม่มี mini boss นะ wave เนี้ย ยังสบายๆอยู่นะ โอ้ไอตัวปลาหมึกมาครับลอยตัวหนวดปลาหมึกเข้ามา มันจะยิงเป็นแบบสองแถบ แล้วมันก็ถึกด้วยตัวเนี้ย มาสี่อันเลยเหรอ ไปล่อเข้าไปครับ ให้ป้อมปืนระเบิดเราถลุงมัน ถลุงถล่ม มาแล้วเงินร้อยแปดสิบ ตัวนี้คือผลจากการที่เราอัพฮาวเวิร์ดเยอะนะครับ นี่เงินเรามันจะแบบขึ้นเร็วจัดๆเลยครับ โอ้ไอเอเลี่ยนควายมา มันจะฆ่าเรา จองล้างจองผลาญ เข้ามาเลย โอ้โห สิบ wave สิบสาม wave นะครับ เลยมาครึ่งทางแล้ว ทั้งหมดจะยี่สิบ wave นะครับ ตีมเข้าไป ถล่มมัน ได้ตังมาห้าร้อยหุยนักกล้าม โจมตีระยะใกล้บวกสิบนะครับ อ่า แล้วก็อัพอัพหัวใจสีแดงไปด้วย เพิ่ม เอช พี หมูออมสิน อ่า ไอตัวหมูออมสินก็ดีนะ ทำให้เราเนี่ย เก็บเกี่ยวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ต้นไม้เพิ่มขึ้น เก็บไว้ก่อน ตังหมด <laughs> wave ที่สิบสี่ ยังมีประแจแดงแค่อันเดียวอยู่เลยอ่ะ โอ้โห มันจะทันไหมเนี่ย ก่อนจะเจอบอสเนี่ยต้องแบบสร้างประแจแดงเยอะๆ กล่องของขวัญหนึ่งอัน ดูอัตราประชากรเอเลี่ยนเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเหม่อแป๊บเดียวเนี่ยเราตายได้เลยนะเนี่ย นี่พยายามอยู่ใกล้ป้อมปืนฮีลไว้นะ อุ้ย เยอะเยอะ เยอะมากๆโอ้โห อุ้ย อุ้ยหลบหลบอืม ดีนะหลบหลีกเยอะ เนี่ยหลบหลีกมันจะช่วยเราได้ตอนนี้ครับตอนที่มันโดนลุมเยอะๆอย่างเงี้ย ไม่งั้นนี่เดี้ยง โอ้ยตังขึ้นแบบกระฉูดครับเหลือแปดวิ มันเยอะมากจริงๆนะเนี่ย ยู เอฟ สิบสี่เนี่ย อุ้ยหลบดิ <laughs> โอ้โห เหนื่อยเลยโอ้โห นี่เพิ่ม speed ห้า อัพวิ่งเพิ่มอีก Engineer สี่นะครับ เพิ่มความแกร่งให้ป้อมปืนอ่าปัจจัยอีกอันนึงรวมไปเลยครับ รีบสร้างปัจจัยระเบิดสองอันนะ โอ้อันนี้ lumberjack เสื้อคนตัดไม้ทำให้เราตัดต้นไม้เนี่ยทีเดียวตายเลย ไป wave สิบห้า ใกล้ความจริงแล้วครับ wave สิบห้าแล้ว โอ้ เนี่ยปืนระเบิดนะครับช่วยได้เยอะ ยิงหายเป็นกลุ่ม โอ้โหแต่มันก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> มือเป็นระวิง เงินร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบ อืมละสายตาไม่ได้เลยใช้สมาธิเยอะจัดๆตัวเถาวัลย์หนวดมาสองตัว ล่อมันขึ้นไปครับให้ระเบิดสอยเข้าไปปุ๊บ หายเป็นกลุ่ม อุ้ยไอเอเลี่ยนไข่มา <laughs> ลืมไปตีไข่ ปล่อยไว้จนเกิดอ่ะคือมันออกจากโซนนี้ไม่ได้เลยเอาจริงๆอ่ะทุกคน ออกจากโซนนี้ไปแบบเราตายยังเขียด สร้างต้นไม้ อุ้ยห้าวิ ทำไมแต่ละเวฟมันแบบ มันยุ่งจัดจัด ตัวนี้มันค่อนข้างเล่นยากนะ Engineer เนี่ยกว่าจะเล่นผ่านนี่คือแบบโอ้โหยี่สิบสามสิบรอบอะทุกคน ลองสูตรแล้วลองสูตรอีก จนกว่าจะได้อันที่ลงตัวก็คือสูตรนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองไปใช้สูตรนี้ก็ไปดู status มา ลองอัพกันได้นะทุกคน โอ้โห item ต่อไประเบิดไซส์เก็บไว้ก่อนนะครับวิประแจม่วงอีกหนึ่งอันแจม ได้ดินสอนะเพิ่มค่า Engineer สองด้วย โอ้โห การอัพ luck หรือว่าค่าโชคดีเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้ซื้อ item ระดับสูงเนี่ยบ่อยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าร้านค้ามันจะสุ่ม item ดีๆมาให้เราบ่อยขึ้น ยิ่ง luck เยอะ item ที่โผล่มาก็ยิ่งดีนะครับทุกคน อุ้ย แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเลิกโม้ก่อน อันตรายเหลือเกินโอ้โหมาแล้ว โอ้ ไอตัวแดงมัน วิ่ง อืม มันวิ่งวุ่นเลยมันมันจะวิ่งใส่เราอะเดมันไม่ได้วิ่งใส่ใครเนี่ย โอ้เอเลี่ยนเขาควายเหมือนมันถึกขึ้นหรือเปล่าครับ มาแล้วครับเป็นกลุ่มเป็นก้อน ยิงระเบิดใส่มันไปเลยลูกโอ้ สิบวิอดทนไว้ <laughs> โอ้ได้เงินเยอะเลย อย่าเพิ่งตายโอ้ สวนมาได้ จบ wave สิบหก ได้แว่นดำมาหนึ่งอัน วิอันนี้ได้ speed บวกสิบห้า โอ้โห นี่ครับได้ item แดงหมดเลยบวกดอสิบสองไปเลย รวม item สีม่วงก่อนครับแล้วก็ประกอบ อืมยังไม่พอ เฮ้ยได้ประแจม่วงอีกอันนึง โอ้โหตาหน้าได้ป้อมปืนเพิ่มมาละแบบเนี้ย โอ้ได้ป้อมปืนไฟมาให้เราซื้อด้วย โอ้ มีหวังมีหวัง นี่ครับป้อมปืนเรามีเป็นสิบอัน ใครจะมาก็เข้ามาเจอเลเซอร์ยิงก่อนละกัน โอ้ย wave ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ไอ wave นี้คือ item แบบ ไอ wave นี้คือ <laughs> ไม่ใช่ item ดิเอเลี่ยนเกาะกระดูกเนี่ยมันเยอะจัดๆเลยดูดิ แล้วมีไอตัวเล็กที่มันวิ่งปล่อยลูกพลังเนี่ยมาก่อกวนเราด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องระวังไอตัวลูกพลังนี้อีก แบบมองหลายทางตลอดเลยตอนนี้ตาลายแล้วครับ โอ้โห คือเล่นมากๆตาลายได้ในเกมเนี้ย ต้นไม้สร้างต้นไม้กินต้นไม้ไปหนึ่งอัน โอเค โอ้โหโอ้โห เกือบ ตอนนี้คือแบบ โคตรเดือดอ่ะ ดีนะเลือดเรามีอยู่ร้อยยี่สิบแปด สามวิหมด อ่าได้กล่องของขวัญมาสองอัน หุ้ยเอามาทำไม pumpkin ไม่ใช้ Engineer ใช้ โห Engineer สี่กดไปเลยครับเพิ่มความโหด รวมเป็นป้อมปืนสามอันป้อมปืนระเบิดสามแล้วนะครับ อ่าได้ปัจจัยหนึ่งอันแจม เราจะมีประแจแดงสามอันประแจม่วงสอง หุ้ยบวกค่า Engineer ตามค่าแบบธาตุนะครับ วันนี้ก็น่าใช้นะ Strange Book หุ้ย mini boss มาแล้วโอ้โห มันมาต้อนรับเราแล้วครับ wave ที่สิบแปด อ่าเดี๋ยวเราจะ เดินล่อๆมันฮะ ให้มันไปอยู่ตรงป้อมปืนเราอะให้ป้อมปืนเราจัดการนะครับ โอ้โห นี่ล่อแบบนี้ พอเห็นเส้นสีแดงมาต้องรีบหลบ มาเลยอ่าโดนป้อมปืนเราสอยแน่อุ้ยโอ้โหเราไปอุ้ย เกือบ ยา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  สติสติสติ สติอยู่ป้อมฮิวไว้เฮ้ยเติมเลือดเต็มแล้ว มันใกล้ตายแล้วนะครับ ป้อมปืนจัดการมันเลย เออล่อมันอย่างนี้ <laughs> แล้วเอ้ยเรียบร้อยตาย ได้กล่องแดงมาแล้ว ไอ้กล่องที่ drop จากบอสนะครับมันจะเป็น item แบบระดับสูงสุด โอ้ยเมื่อกี้เกือบตายนะน่ะ คือถ้าตาย wave เนี้ยเศร้าเลย จบ wave สิบแปด อุ้ยได้อะดรีนาลีน อันนี้คือถ้าเราหลบหลีกแล้วเนี่ย เราจะได้เพิ่มเลือดห้านะครับ โอ้โห เอาอะไรดี รีต่อไปรีต่อไป เอาวิ่งหนีแล้วกัน <laughs> เน้นวิ่งไปก่อน ซื้อ Strength Book ไปแล้วนะครับ อยากได้ป้อมปืนสักอันหนึ่ง ไปลุยที่ wave สิบเก้า อ่า wave นี้น่าจะได้พักหายใจหน่อยนะก่อนที่เราจะเจอบอส โอเค ค่อยๆประคองไหมนะครับอย่าห้าวมาก wave เนี้ย <laughs> ถ้าห้าวมากแบบอาจจะตายได้ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ประมาทไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นตัวแบบกระจิกกระจ้อยแต่มันออกมาเยอะนะครับมันรุมเราทีเดียวก็ตายได้เหมือนกันนะ โอ้ยี่สิบแปดวิเอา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  มา ระเบิดยิงเข้าไป โอ้ โชคดีที่ว่าเราได้ป้อมฮิวมาสองอันช่วยได้เยอะเลย มาแล้วอีกสิบสี่วิ ตีควายแดงตายไปแล้วนะครับ ควายแดงไอ้หนวดปลาหมึกหนวดเอเลี่ยนมา โหได้มาอีกหนึ่งเวลกับเงินอีกห้าร้อย การอัพครั้งสุดท้ายโอ้โหได้มาเจ็ดร้อยกว่านะครับไม่ใช่ห้าร้อย อัพ Engineer ไปเลยนี่ครับเพิ่มความโหด อยากได้ป้อมปืนอีกสักอันนึง มีไหม รีไปก่อนนะครับ นี่ประแจ Engineer รวมไปเลยเออดีมาก ครับได้ประแจแดงทั้งหมดสี่อัน อุ้ยโอ้โห wave สุดท้ายไม่ได้ซื้อละ ไปครับ go wave ยี่สิบ กับบอสสองตัวโอ้โหตะลุมบอล ต้องตั้งสติดีๆรอมันให้ป้อมปืนยิงไปเรื่อยๆป้อมปืนระเบิดเรายิงแรงอยู่นะ ครับแล้วก็ ระหว่างที่ล่อให้ป้อมปืนตีนะครับแล้วก็โฉบไปตีมันนิดๆหน่อยๆนะ โอ้ยเลือดเยอะ <laughs> เลือดลดไวเหมือนกันนี่เนี่ยบอสอะ ตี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 โอ้ตีเข้าไปตีเข้าไปมันใกล้ตายแล้วตัวหนึ่ง โอเค ประคองสติเอาไว้ให้ดีๆนะครับอย่าเพิ่งสติแตก โอ้ยมือเย็นแล้วตอนนี้ <laughs> ตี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  ครับโฉบมาแล้วก็ตี พยายามหลบลูกพลังด้วยอุ้ยไอ้ควายจะวิ่งชนเรา โอ้โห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  หลบแบบอื้อ อุ้ยอุ้ยเหลือครึ่งนึงรีบเติมเลือด ล่อมา ตาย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 ฆ่ามัน ตายเรียบร้อยตายไปหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งสบายแล้วเข้ามาใกล้เลย ยิงมันลูกยิงมัน เรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับจบเวฟสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนุกกับคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกับ Brotato ในตัวละครต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน